ค่ะ EP นี้นะคะจะพาทุกคนนะคะมาสมัคร Canva Pro แบบง่ายๆ เสร็จภายใน 5 นาที
นะคะจะมาสอนวิธีการสมัคร Canva Pro นะคะ หรือว่าสมัครใช้เป็นรายเดือน หรือว่าเป็นแบบรายปีนะคะ ก่อนอื่นนะคะเข้ามาที่ canva.com เลยนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมล็อกอินนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ไปคลิกที่ราคาค่ะตามนี้เลย แถบด้านบนนะคะ ราคาสิ่งที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะ จะมีทั้งฟรีแบบโปรแล้วก็แบบองค์กร เราต้องการจะใช้นะคะ นั่นก็คือเป็นแบบโปรนะคะ ซึ่งจะมีการเรียกเก็บเงินเป็นแบบรายปีนะคะ เราก็คลิกไปที่คำว่าทดลองใช้ฟรีค่ะ คลิกปุ๊บนะคะ มันจะมีdetail บอกมาให้เราเลยนะคะ ว่าเราจะได้อะไรบ้างจาก Canva Pro นะคะ ตัวนี้มันก็จะเด้งขึ้นมานะคะ ไปกดไปที่คำว่าทดลองใช้ฟรีเป็นเวลา 30 วัน ก็คือ 30 วันแรกเนี่ยนะคะ เราสามารถใช้งานได้ฟรีนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นรายละเอียดเรื่องการจ่ายเงินนะคะก็จะมีให้เราจ่ายทาง PayPal นะคะ PayPal หรือว่า ทางบัตรเครดิตนะคะ อันนี้เพื่อนๆก็สามารถไปกรอกรายละเอียดของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กดที่ปุ่มสีม่วงนะคะ คลิกคำว่ารับสิทธิการทดลองใช้ฟรี เดี๋ยวขออนุญาตไปกรอกรายละเอียดนิดนึงนะคะ
หลังจากที่เรากดสมัครแล้วนะคะ ทาง Canva เขาจะส่งมาทางอีเมลนะคะ เป็นรายละเอียดว่าเขาจะเก็บเงินวันไหน เราใช้ได้ฟรีได้ 30 วัน แล้วก็รายละเอียดวันหมดอายุค่ะ